บทที่ แปดสิบเจ็ด นายคือสายลับที่หวางไก่วนเจียส่งมาหรือเปล่า เจียนเย่ก็ตกใจเมื่อได้ยินเรื่องซุบซิบนี้ คิดในใจว่าทั้งสองคนเล่นเก่งจริงๆแย่งกันโกงกันเองแบบนี้ ถ้าการที่เขาซึ่งเป็นสมาชิกสภานักเรียนมาหาของถือว่าผิดกฎ แล้วสิ่งที่สองคนนี้ทำจะไม่ถือว่าผิดกฎหรือ ถ้าเขาต้องถูกไล่ออกจากตำแหน่งสมาชิกสภานักเรียน แล้วทั้งสองคนอ สายตาของเจียนเย่กวาดมองไปที่คนทั้งสอง เขากล่าวว่า คุณตั้งใจจะลงโทษพวกเราเหรอครับ ในเมื่อเขาจะต้องถูกลงโทษอยู่แล้ว เขากลัวอะไรล่ะสู้เอาเรื่องของสองคนนี้ไปป่าวประกาศข้างนอกดีกว่า อย่างไรก็ตามใครจะเสียหายมากกว่ากันระหว่างตำแหน่งสมาชิกสภานักเรียนของเขา กับตำแหน่งที่ใหญ่กว่าของสองคนนี้ ก็ยากที่จะบอกได้ ความคิดนี้เพิ่งจะผุดขึ้นมาเหงื่อเย็นก็ไหลซึมออกมาจากด้านหลังของเจ้าของเกาะและอาจารย์สำนักงานวิชาการแล้ว อาจารย์สำนักงานวิชาการรีบตะโกนก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เจียนเย่มองเขาอย่างสงสัย ที่จริงที่จริงแล้วลองคิดดูดีดูดีนักเรียนหวางแม้ว่าสิ่งที่คุณทำจะละเมิดกฎของเกาะ แต่ถ้าลองคิดดูดีดูดีที่คุณทำแบบนี้ก็เพื่อเพื่อนร่วมชั้น เพื่อทุกคนไม่ใช่เหรอ อาจารย์สำนักงานวิชาการรีบปฏิเสธความเกี่ยวข้องของตัวเอง ฉันเข้าใจคุณอย่างถ่องแท้ อาจารย์สำนักงานวิชาการพูดไปพลางส่งสายตาให้เจียนเย่ไปด้วย ความหมายโดยรวมก็คือนักเรียนหวางถ้านายจะคลั่งและกัดคนอื่นนายอย่ากัดฉันเลยนะดูสิว่าฉันสนับสนุนนายนะถ้าจะโทษก็โทษเจ้าของเกาะไปเลย เจ้าของเกาะที่อยู่ข้างๆก็ตกตะลึงเขาเหลือบมองอาจารย์สำนักงานวิชาการอย่างไม่อยากจะเชื่อ คิดในใจว่าให้ตายเถอะใครจะสามารถอยู่รอดได้นานกว่านายในการทรยศเพื่อนร่วมทีม ไม่ใช่นายกำลังพยายามรักษาตัวเองให้ปลอดภัยอยู่เหรอ เดิมทีเขาไม่ค่อยพอใจเจียนเย่แต่ตอนนี้เขากลับตกตะลึงกับความไร้ยางอายของลูกน้องที่อยู่ข้างๆตัวเอง เมื่อเห็นท่าทางที่ไม่สมกับตำแหน่งของอาจารย์สำนักงานวิชาการ เจ้าของเกาะก็กล่าวทันที ที่อาจารย์สำนักงานวิชาการพูดก็มีเหตุผล ถึงแม้ว่ากฎก็คือกฎแต่ถอยไปหนึ่งก้าวเมื่อเห็นว่าพวกคุณใส่ใจเพื่อนร่วมชั้นมากขนาดนี้ ก็คงเป็นเพราะความร้อนรนรีบไปหน่อยถึงได้ทำแบบนี้ลงโทษให้พวกคุณมาใหม่วันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน เจียนเย่ทำท่าทางสำนึกผิดเขากล่าวว่าคำสั่งสอนของท่านทั้งสองถูกต้องแล้ว พวกเราไม่กล้าทำอีกแล้วครับ ในที่สุดเจ้าของเกาะก็ได้หน้าคืนมา เขากล่าวอย่างพึงพอใจด้วยท่าทางเมตตา รู้ตัวว่าทำผิดก็ดีแล้ว อาจารย์สำนักงานวิชาการรู้สึกว่าตัวเองเจอผีจริงๆ ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดก็ตื่นเต้นยิ่งกว่า หา นี่นายเรียกสิ่งนี้ว่าการลงโทษเหรอ ปล่อยเขาไปเหมือนปล่อยให้ปลาอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกเลยนะ นี่ไม่ใช่เจ้าของเกาะกับอาจารย์สำนักงานวิชาการเหรอ ครั้งแรกที่ได้กินเรื่องซุบซิบของผี ฉันอิ่มเลย สองคนนี้มันก็พอๆกันแหละฮ่าฮ่าฮ่า ดันเจี้ยนนี้หวางไก่วนเจียอยู่สบายมาก ผู้เล่นคนอื่นต้องต่อสู้ดิ้นรน แต่เขามานั่งกินเรื่องซุบซิบดูผีทะเลาะกัน หวังเหวินเหวินที่อยู่ข้างๆถึงกับงงไปเลย เจียนเย่กล่าวกับเขา ไปกันเถอะ หวังเหวินเหวินถูกเจียนเย่ลากออกไปเป็นส่วนใหญ่ เมื่อออกมาข้างนอกท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้วหวังเหวินเหวินเดินไปได้สักพักก็ล้มลงบนพื้นทันที เจียนเย่หยุดเท้าแล้วมองเขาเป็นอะไรไป หวังเหวินเหวินตัวสั่นไปทั้งตัวเขากล่าวว่าน่ากลัวเกินไปแล้วผมคิดว่าพวกเราจะต้องตายที่นั่นแน่ๆพลังงานของพวกเขารุนแรงมากสายตาเหมือนผีที่กำลังจะกินคนเลยเมื่อกี้สมองของผมว่างเปล่าไปหมดเลยถ้าไม่มีหวังไก่วนเจียอยู่ด้วยผมคงฉี่ราดกางเกงไปแล้ว เจียนเย่กล่าวว่าขนาดนั้นเลยเหรอครับผมเห็นเจ้าของเกาะกับพวกเขาก็คุยง่ายดีนี่ไม่ใช่ว่าปล่อยพวกเราออกมาแล้วเหรอ หวังเหวินเหวินตอบกลับจริงด้วยสิทำไมพวกเขาถึงคุยง่ายขนาดนั้นล่ะ เจียนเย่พูดโกหกตาใสเพราะพวกเขาใจดีไงครับ หวังเหวินเหวิน ขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันก็มีกลุ่มคนเดินสวนมาพูดตามตรงนับตั้งแต่การแข่งขันกีฬาเจียนเย่ก็ไม่ได้เจอเขานานแล้วใช่แล้วคือเพื่อนร่วมห้องที่ชอบทำตัวลึกลับของเขา ลั่วหนิงเห็นเขาแล้วก็สามารถใช้คำว่าดีใจจนเนื้อเต้นมาอธิบายได้เขากล่าวว่าเพื่อนร่วมชั้นหวาง เจียนเย่กล่าวว่าเพื่อนร่วมชั้นลั่วลั่วหนิงเดินเข้ามาแล้วมองหวังเหวินเหวินที่อยู่ข้างเจียนเย่เขาลำบากใจนี่คือ หวังเหวินเหวินมีสีหน้าขี้อายพูดติดอ่างไม่รู้จะอธิบายอย่างไรว่าตัวเองนั่งร้องไห้อยู่บนพื้น เจียนเย่กล่าวว่านี่คือเพื่อนร่วมงานในสภานักเรียนของผม แล้วก็หันไปพูดกับหวังเหวินเหวินนี่คือลั่วหนิงเพื่อนร่วมชั้นของผมและเป็นเพื่อนร่วมหอของผมด้วย หวังเหวินเหวินรีบทักทายสวัสดีสวัสดีครับ เขาเห็นเกาเผิงที่อยู่ข้างหลังลั่วหนิงก็รู้สึกกลัวเกาเผิงตัวสูงใหญ่ดูไม่น่าคบหาเมื่อเทียบกับหวังเหวินเหวินที่อ่อนแอก็ดูเหมือนสามารถชกให้ตายได้สามคนด้วยหมัดเดียว ลั่วหนิงเสนอขึ้นมาพวกนายจะกลับหอพักเหรอไปด้วยกันเถอะ เจียนเย่ไม่ปฏิเสธอย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ได้กลับหอพักมานานแล้วกลับไปก็กลับไป ระหว่างทางลั่วหนิงถามเจียนเย่โดยตรงเพื่อนร่วมชั้นหวังพวกคุณมาจากไหนเหรอ เจียนเย่ตอบว่ากลับมาจากฝ่ายรักษาความปลอดภัยครับ ลั่วหนิงซึ่งเป็นผู้เล่นเก่าได้เดาแล้วว่าพวกเขากำลังจะทำอะไรเขากล่าวว่าพวกคุณไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดมาเหรอ เจียนเย่ตอบอย่างไม่มีช่องโหว่โดยไม่ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่เขาเพียงกล่าวว่าได้พบกับเจ้าของเกาะและอาจารย์สำนักงานวิชาการครับ ลั่วหนิงแสดงสีหน้าเห็นอกเห็นใจแต่เมื่อเห็นท่าทางของเจียนเย่เขาก็เดาว่าพวกเขาต้องเข้าไปได้แน่ๆส่วนเข้าไปได้อย่างไรก็คงใช้สถานะสมาชิกสภานักเรียนเขาจึงกล่าวว่าวันนี้สภานักเรียนไม่น่าจะเข้าไปในฝ่ายรักษาความปลอดภัยได้นะ เจียนเย่กล่าวว่าดังนั้นพวกเราก็เลยกลับมาแล้วครับ ลั่วหนิงรู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลไม่รู้ทำไมเขารู้สึกไม่ไว้ใจเจียนเย่ดังนั้นเมื่อทุกคนกลับมาถึงหอพักและเจียนเย่กลับเข้าห้องแล้วลั่วหนิงก็พาเกาเผิงไปที่ห้องพักของหวังเหวินเหวินทันที เมื่อเข้ามาหวังเหวินเหวินนั่งอยู่ข้างโต๊ะและถามด้วยความกลัวพวกคุณมาหาผมมีอะไรหรือเปล่า ร่างสูงใหญ่ของเกาเผิงมีความโดดเด่นมากในห้องพัก เขาพูดว่า ฉันให้นายไปเข้าใกล้หวางไก่วนเจีย แต่นายกลับไม่มีข่าวอะไรมาให้เลยในช่วงสองสามวันนี้ นายอยากตายเหรอ ห้องถ่ายทอดสดของหวางเหวินเหวินเป็นห้องของผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่ไม่สามารถปิดห้องถ่ายทอดสดได้ เดิมทีห้องถ่ายทอดสดของเขาไม่มีคนมากนัก แต่เนื่องจากเขาใช้การ์ดล่องหนกับเจียนเย่ไปที่ฝ่ายรักษาความปลอดภัย ผู้เล่นบางส่วนที่อยากรู้เกี่ยวกับทักษะการ์ดของเขาก็เลยเข้ามาในห้องถ่ายทอดสด เมื่อเข้ามาก็เห็นฉากนี้ก็ตกตะลึง ผู้ชมที่สามารถเข้ามาได้ล้วนมาจากฝั่งเจียนเย่ ดังนั้นจึงตกใจมาก ให้ตายเถอะเด็กนี่เป็นสายลับเหรอ แผนการของคนร่วมเล่นเกาะแห่งความหวังนี้ลึกซึ้งจริงๆ หวังไก่วนเจียก็น่าสงสารจริงๆ หวังเหวินเหวินก็กลัวเช่นกันเขากล่าวว่า ไม่นะครับแต่หวังไก่วนเจียก็ไม่ได้ติดต่อกับผมในสภานักเรียนเลยในช่วงสองสามวันนี้ ผมก็เลยไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเขาเลย ลั่วหนิงรอให้เกาเผิงทำหน้าที่เป็นคนร้ายเสร็จแล้ว ก็เข้ามาแซงทำเป็นห้ามปรามเขายิ้ม เหวินเหวินนายไม่ต้องกลัวนายเป็นผู้เล่นใหม่และอยู่ฝ่ายเดียวกับเราฉันเคยบอกนายแล้วไม่ใช่เหรือว่ากลุ่มของเรากับหวังไก่วนเจียแตกต่างกัน ภารกิจหลักของเราก็ไม่เหมือนกัน นายก็เคยใช้ไอเทมดูแล้วสีของเหรียญตราของเราก็ต่างกัน ถึงตอนนี้นายจะไม่ทำร้ายเขาเขาก็จะทำร้ายนายอยู่ดีนายอยากตายเหรอ หวังเหวินเหวินตัวสั่นด้วยความกลัวเมื่อได้ยินเช่นนั้น เขารีบส่ายหน้าด้วยความหวาดกลัว ลั่วหนิงยิ้มอย่างพึงพอใจ ถูกต้องแล้วเด็กดีฉันรู้ว่านายกลัวแต่ไม่เป็นไรพวกเราอยู่กลุ่มเดียวกันเชื่อฉันสินายจะไม่เป็นอะไรตอนนี้นายบอกฉันได้ไหมว่าวันนี้พวกนายไปไหนกันมา และเห็นอะไรบ้าง ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดเห็นแล้วก็สบถ ให้ตายเถอะหมอนี่เป็นปรมาจารย์ด้านการชักจูงจิตใจจริงใจจริง ถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาพูดจะดูไม่ผิด แผนนี้มันต่ำต้อยเกินไปแล้ว แล้วเบาะแสที่หวางไก่วนเจียหามาได้ยากๆก็จะถูกเขานำไปใช้ประโยชน์อย่างสบายๆเลยเหรอ หวังเหวินเหวินลังเลเล็กน้อยเมื่อได้ยินเช่นนั้น แต่ก็ยังเล่าเรื่องราวในวันนี้ เขาพูดว่า อาจารย์สำนักงานวิชาการกับเจ้าของเกาะเป็นคนดีมาก คุยง่ายมากเจอพวกเราก็ไม่สร้างความลำบากให้พวกเราเลย ลั่วหนิงครุ่นคิดจริงเหรอ หวังเหวินเหวินพยักหน้าสาบาน จริงครับพวกเขาเข้าถึงง่ายมาก ลั่วหนิงถามต่อ คู่มั่นของสีต้าเฉิงเป็นหวังไก่วนเจียจริงๆเหรอถึงกับเปิดทางให้หวังไก่วนเจียด้วยการให้ใบคำร้องเข้าฝ่ายรักษาความปลอดภัย จริงครับ หวังเหวินเหวินกล่าวอย่างจริงจัง ผมเห็นหวังไก่วนเจียออกมาจากข้างในด้วยตาของตัวเอง แถมผมยังได้ยินสีต้าเฉิงพูดถึงเรื่องหึงหวง เรื่องหมวกเขียวอะไรประมาณนั้นด้วย ลั่วหนิงเงียบไปครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า ดูเหมือนนะว่าเขาจะรักหวังไก่วนเจียมากจริงๆ เกาเผิงที่อยู่ข้างๆกล่าวว่าพี่ใหญ่ผมว่าหวางไก่วนจียอก็หน้าตาธรรมดาธรรมดาไม่ได้หล่อเท่าคุณเลยทำไมหวางไก่วนเจียถึงสามารถเกาะต้นไม้ใหญ่อย่างประธานสภานักเรียนได้พวกเราอยากเข้าไปในฝ่ายรักษาความปลอดภัยยังยากราวกับขึ้นสวรรค์แต่เขาสามารถใช้เส้นสายแบบนี้ได้ไม่แปลกที่เขาจะไม่ยอมร่วมมือกับพวกเราแถมยังทำตัวเย่อหยิ่งอีกด้วยที่แท้ก็อาศัยผู้ชาย หวังเหวินเหวินกล่าวอย่างอ่อนแอจริงๆแล้วหวังไก่วนเจียก็มีความสามารถอยู่บ้างนะครับ เกาเผิงจ้องหวังเหวินเหวินอย่างดุดัน หวังเหวินเหวินจึงทำได้แค่พูดว่าจริงๆแล้วผมเห็นว่าประธานสภานักเรียนก็ไม่ได้ดีกับหวังไก่วนเจียมากนักในเวลาปกติ ลั่วหนิงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวอย่างช้าๆสีต้าเฉิงประธานสภานักเรียนเป็นคนที่รักหน้าเขาคงไม่อยากแสดงออกว่าดีกับหวังไก่วนเจียต่อหน้าคนอื่นแต่ลับหลังเพื่อเอาใจคนรักก็ต้องให้ผลประโยชน์บ้างแถมเขายังหึงหวงหวังไก่วนเจียด้วยแบบนี้ก็สมเหตุสมผลแล้วไม่แปลกที่ภารกิจของเขาจะราบรื่นขนาดนี้ดูเหมือนนะว่าหวังไก่วนเจียจะมีความสามารถไม่น้อยที่ทำให้ผีคลั่งไคล้เขาได้ ผู้ชมที่เดิมทีโกรธอยู่ในห้องถ่ายทอดสดจากนั้นก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอ่ะฮ่าฮ่าฮ่านี่มันเป็นความเข้าใจผิดที่สวยงามอะไรขนาดนี้ ไม่นะนี่มันตลกเกินไปแล้วสีต้าเฉิงพวกนายกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่ข้อมูลสุดยอดของหวังเหวินเหวินทำให้พวกกวาดล้างผู้เล่นใหม่เข้าใจผิดไปหมดแล้ว เขาไม่ได้เป็นสายลับที่หวังไก่วนเจียส่งมาเพื่อสร้างความวุ่นวายให้พวกกวาดล้างผู้เล่นใหม่เหรอ เรื่องราววุ่นวายไปหมดแล้วกินเรื่องซุบซิบนี้ตอนร้อนๆดีกว่า ในขณะที่ข้างนอกวุ่นวายไปหมดห้องพักของเจียนเย่ที่อยู่ไม่ไกลกลับสงบกว่ามาก เจียนเย่กำลังส่งข้อความถึงเทียนเทียนเขาบันทึกวิดีโอทั้งหมดในวันนี้ไว้ในอุปกรณ์สื่อสารของเขาและตัดต่อฉากที่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ส่งให้เทียนเทียน เทียนเทียนตอบกลับอย่างรวดเร็วเธอพูดว่าหวังไก่วนเจียหลังจากที่แยกกันในวันนี้ฉันก็ไปตรวจสอบเจียงเหยียนปรากฏว่าบังเอิญมากเพราะฉันเป็นผู้ช่วยผู้ดูแลหอพักตอนบ่ายนี้เธอให้ฉันจัดระเบียบสมุดลงทะเบียนหอพักฉันเลยพบสมุดบันทึกของปีที่แล้วฉันพบว่าเจียงเหยียนไม่ได้กลับหอพักเป็นเวลาสองวันในวันที่หกซึ่งเป็นหลังจากที่จี้ชิงหยากับหลิวซวงซวงเกิดเรื่องและในบันทึกระบุว่าเธอไปโรงพยาบาลทางใต้ เจียนเย่ถามเธอไปคนเดียวเหรอ ใช่ค่ะไปคนเดียวเทียนเทียนตอบทันทีเดิมทีก็ไม่มีอะไรแต่ไม่นานฉันก็พบว่าในบันทึกเธอไม่ได้ไปแค่สองวันแต่ไปไปมามาเป็นสิบกว่าวัน เจียนเย่ถามคุณรู้ไหมว่าเธอไปเพราะมีปัญหาอะไร เทียนเทียนตอบกลับเรื่องนี้ตรวจสอบไม่ได้ค่ะแต่เมื่อกี้ฉันดูวิดีโอที่คุณส่งมาให้ฉันฉันพบว่าในช่วงหนึ่งเดือนก่อนที่อาจารย์สำนักงานวิชาการจะเสียชีวิตเจียงเหยียนก็เคยเข้าออกสำนักงานของเขาหลายครั้งคุณว่าเรื่องนี้จะมีความเกี่ยวข้องอะไรกันไหมคะ เจียนเย่กล่าวทันที ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปโรงพยาบาลทางใต้ตรวจสอบสมุดลงทะเบียนของโรงพยาบาล ดูว่าตอนนั้นเธอป่วยเป็นอะไรและได้รับยาอะไรก็จะรู้แล้ว เทียนเทียนตกใจเธอกล่าวว่า โรงพยาบาลทางใต้เป็นสถานที่อันตราย พวกเราไม่มีเหตุผลที่จะเข้าไป เจียนเย่กล่าวทันที ผมมีสิทธิ์ในการเยี่ยมผู้ป่วย มีนักเรียนคนหนึ่งเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล และสภานักเรียนจำเป็นต้องไปเยี่ยม เพื่อให้แน่ใจว่าเขามีอาการดีขึ้นจึงจะออกจากโรงพยาบาลได้ ผมยังมีโอกาสเยี่ยมเขาอีกหนึ่งครั้ง ครั้งก่อนที่ผมไปโรงพยาบาลทางใต้ ที่นั่นอันตรายมากแต่โอกาสมีแค่ครั้งเดียวคุณต้องจำไว้ว่าดันเจี้ยนนี้ไม่ได้มีผู้เล่นแค่พวกเราสองคน ถ้าเบาะแสสำคัญถูกคนอื่นนำไปก่อน คู่แข่งของคุณจะไม่ให้โอกาสคุณเสียใจหรอก เทียนเทียนก็เข้าใจทันที ใช่แล้วดันเจี้ยนนี้มีผู้เล่นหลายคนแต่ไอเทมและเบาะแสมีเพียงหนึ่งเดียว เทียนเทียนตอบกลับทันที หวังไก่วนเจียพาฉันไปด้วยเถอะค่ะฉันจะไปกับคุณ เจียนเย่ตอบกลับทันที โรงพยาบาลทางใต้อันตรายมากแม้แต่ครั้งที่แล้วผมก็เกือบจะกลับมาไม่ได้ ผีที่นั่นมีระดับที่แตกต่างจากผีข้างนอก ผมรับประกันไม่ได้ว่าครั้งนี้จะออกมาได้อย่างปลอดภัย ข้อความของเทียนเทียนถูกส่งมาอย่างรวดเร็ว เธอพูดว่า เหมือนที่เมื่องอเมื่องอพูดไว้ในเมื่อมันอันตรายขนาดนั้นก็ยิ่งต้องไปด้วยกันถ้าตายไปบางทีฉันอาจจะได้เจอแฟนของฉันก็ได้ ตอนนี้ฉันไม่กลัวผีเท่าเมื่อก่อนแล้ว ฉันมักจะคิดว่าถ้าในดันเจี้ยนมีแต่ผี บางทีวันหนึ่งฉันอาจจะได้เจอเขา แต่ถึงแม้จะได้เจอฉันก็ไม่อยากให้เขาเห็นฉันในสภาพที่ขี้ขลาดและกลัวตาย เทียนเทียนพิมพ์อย่างเด็ดเดี่ยว ถึงตอนนั้นฉันจะบอกหวังคุณด้วยความภาคภูมิใจว่าฉันไม่ใช่คนขี้ขลาด เจียนเย่ บ่ายวันหนึ่งบนเกาะแห่งความหวัง ท้องฟ้าสีครามมีเมฆขาวลอยอยู่เมื่อลงจากรถลอยได้โถงโรงพยาบาลทางใต้ที่เงียบสงบเหมือนสุสานยังคงตั้งตระหง่านอยู่ที่นั่น ความหนาวเย็นที่พัดมาทำให้ขนหัวลุก เทียนเทียนสั่นไปทั้งตัวเหมือนลูกเต๋า เธอกำลังท่องกฎของโรงพยาบาลไปมา จนปากเกือบจะพูดติดอ่าง เจียนเย่มองเธอ คุณไม่ได้บอกว่าคุณไม่ใช่คนที่ขลาดเหรอ เทียนเทียนเกือบจะร้องไห้ เธอพูดว่า ฉันไม่ใช่คนที่ขลาดค่ะแต่มันไม่ขัดแย้งกับที่ฉันเป็นคนที่กลัว เจียนเย่กล่าวกับเธอโดยตรง เดี๋ยวคุณบอกพยาบาลว่าคุณเป็นเพื่อนร่วมชั้นของนักเรียนที่เรามาเยี่ยม ข้อมูลของนักเรียนคนนี้ผมให้คุณไปแล้ว คุณจำได้แม่นแล้วใช่ไหม เทียนเทียนรีบพยักหน้า เจียนเย่กล่าวว่า เข้าไปกันเถอะ เมื่อเข้าไปพยาบาลสองคนที่ประตูทางเข้าก็มองมา ดวงตาของพวกเขายังคงนิ่งเหมือนน้ำนิ่ง ทำให้ผู้คนรู้สึกหนาวสะท้านหลัง เจียนเย่เดินเข้าไปแล้วกล่าวว่า สวัสดีครับนี่คือใบคำร้องจากสภานักเรียน พยาบาลรับใบคำร้องด้วยมือที่ซีดขาว แล้วส่งใบอนุญาตผ่านเข้าออกให้เขา ห้องสาม เจียนเย่ ขอบคุณครับ เขาก้าวเดินไปตามทางเดินเริ่มจดจำเส้นทางรอบๆเมื่อเห็นลิฟต์ที่ปิดสนิทขณะที่รอลิฟต์ลงมาเขาก็เหลือบมองหน้าต่างที่ปลายทางเดิน เทียนเทียนกระซิบถาม หน้าต่างมีปัญหาเหรอคะ ไม่มีปัญหา เจียนเย่กล่าว ผมแค่คิดว่าถ้ากระโดดหน้าต่างโดยไม่ใช้ลิฟต์จะมีโอกาสรอดมากแค่ไหน เทียนเทียนรีบกล่าวว่าที่นี่คือเกาะลอยได้นะคะหวังไก่วนเจีย ตกลงไปจากที่นี่ต้องตายแน่ๆ เจียนเย่ถอนสายตาแล้วยิ้ม ก็จริง เทียนเทียน ทำไมคุณถึงดูผิดหวังขนาดนั้น ลิฟต์เคลื่อนขึ้นอย่างช้าๆเจียนเย่กลับไปที่ห้องสามอีกครั้งเมื่อเขาเปิดประตูเข้าไปคราวนี้มีนักเรียนอยู่ในห้องใบหน้าของเขาดูดีขึ้นกว่าสองวันก่อนมาก เมื่อเห็นเจียนเย่เขาก็ประหลาดใจเล็กน้อย เพื่อนร่วมชั้นครั้งนี้ผอมมาดีขึ้นจริงๆแล้ว เจียนเย่กล่าวว่า ปืมดูเหมือนคุณจะฟื้นตัวได้ดีพรุ่งนี้ผมจะรายงานไปยังเบื้องบน คุณก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว นักเรียนแสดงท่าทางโล่งอกเจียนเย่จึงถามต่อ คุณต้องจัดเก็บประวัติการรักษาในโรงพยาบาลใช่ไหม คุณรู้ไหมว่าห้องเก็บเอกสารของโรงพยาบาลอยู่ที่ไหน ผมจะไปช่วยคุณยื่นคำร้อง เขาพูดหลอกหลอกคนอื่นได้อย่างคล่องแคล่ว นักเรียนกล่าวว่า น่าจะอยู่ที่ปลายชั้นห้านะครับ เจียนเย่กล่าวว่า ทราบแล้วครับตอนนี้ผมจะไปที่นั่น นักเรียนมองไปที่เทียนเทียนที่หน้าซีดเผือดด้วยความกลัว นี่คือใครครับ เจียนเย่ตอบว่า เพื่อนร่วมชั้นที่กระตือรือร้น ได้ยินว่าคุณป่วยเลยมาเยี่ยม นักเรียน เจียนเย่กล่าวทันที เอาละพวกคุณคุยกันไปก่อนนะผมจะออกไปถามพยาบาลเกี่ยวกับสถานการณ์ก่อน ครั้งนี้เขาออกไปนานกว่าหนึ่งชั่วโมง เมื่อเขากลับมาท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้วเทียนเทียนต้องคุยกับนักเรียนคนนั้นอย่างอึดอัด เมื่อเจียนเย่กลับมาเธอก็รู้สึกโล่งใจในที่สุด เจียนเย่กล่าวกับคนที่อยู่บนเตียง เพื่อนร่วมชั้นผมนำอาหารเย็นของโรงพยาบาลมาให้ คุณกินหน่อยนะ นักเรียนกล่าวด้วยความขอบคุณ ขอบคุณครับ เจียนเย่ยื่นอาหารให้เขาและเฝ้าดูนักเรียนกินเข้าไปไม่นานเขาก็หลับไป เทียนเทียนประหลาดใจเล็กน้อย คุณภาพการนอนดีขนาดนี้เลยเหรอ เจียนเย่กล่าวว่าในอาหารของผู้ป่วยของโรงพยาบาลมียาระงับประสาทผสมอยู่ เทียนเทียนคิดในใจว่าอาหารของโรงพยาบาลอะไรถึงใส่สิ่งนี้เข้าไป เจียนเย่เหลือบมองท้องฟ้าด้านนอก แล้วมองนาฬิกา ใกล้จะมืดแล้วพยาบาลห้องเก็บเอกสารจะเลิกงานแล้ว จากนั้นก็จะเป็นพยาบาลตรวจการกลางคืน พวกเขาจะมาตรวจห้องพักทุก ยี่สิบ นาที พวกเราต้องใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนี้ไปตรวจสอบบันทึกของเจียงเหยียนที่ห้องเก็บเอกสาร เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วคุณก็ใช้การส่งพวกเราออกจากโรงพยาบาลทางใต้ เดิมทีเขาจะไม่กล้าเสี่ยงที่จะปฏิบัติการในเวลากลางคืนอย่างแน่นอน แต่เมื่อมีการ teleport แล้วตราบใดที่ไม่มีอุบัติเหตุนี่เป็นวิธีที่มีโอกาสสำเร็จสูงที่สุด เทียนเทียนก็รู้สึกประหม่าเช่นกัน แต่ก็ยังพยักหน้า ได้ค่ะ เจียนเย่ยืนอยู่ด้านนอกประตูห้องพัก เมื่อได้ยินเสียงตรวจการจากด้านนอก กลางคืนปกคลุมโรงพยาบาลทั้งหมด เมื่อเข้าสู่ยามค่ำคืนโรงพยาบาลทั้งหมดก็ดูเหมือนจะตกอยู่ในความเงียบงัน ไม่มีแม้แต่แสงไฟเล็กน้อยช้าๆก็มีเสียงดังจากทางเดินด้านนอก นั่นไม่ใช่เสียงฝีเท้าของมนุษย์ แต่เป็นเสียงที่เหนียวเหนอะหนะเหมือนของเหลวหนืดที่กำลังคลานอยู่บนพื้น จากนั้นของเหลวนั้นหยุดอยู่ที่ด้านนอกห้องสามครู่หนึ่งนี่คือพยาบาลตรวจการที่กำลังตรวจสอบว่ายังมีคนที่ไม่เกี่ยวข้องอยู่ในโรงพยาบาลหรือไม่ ความเงียบสงัดราวกับความตายแพร่กระจายไปทั่ว ดวงตาสีแดงก่ำคู่หนึ่งกวาดมองไปมานอกหน้าต่างเล็กๆของห้องพักศีรษะยาวเรียวและบิดเบี้ยวราวกับสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาแต่เธอมองไม่เห็นด้านหลังประตูเมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ในห้องจริงๆเสียงของเหลวที่ไหลก็ดังขึ้นอีกครั้งนั่นคือการจากไปเมื่อเสียงนั้นไกลออกไปเรื่อยๆเทียนเทียนกำลังจะถอนหายใจโล่งอกเตรียมจะพูดเจียนเย่ก็รีบกดเธอไว้ ในวินาทีถัดมาดวงตาสีแดงก่ำและศีรษะขนาดใหญ่ก็โผล่ออกมานอกหน้าต่างเล็กๆอีกครั้ง ดวงตาคู่นั้นกวาดมองไปทั่วห้องไม่พบคนน่าสงสัยใดๆจากนั้นก็เบิกตากว้างขึ้นด้วยความโกรธเล็กน้อยแล้วก็ค่อยๆคลานออกไป ประมาณสองนาทีต่อมาเจียนเย่ก็เปิดปากพูดไปแล้ว หัวใจของเทียนเทียนเต้นระรัวจนแทบจะหลุดออกมาเธอถามว่าหวังไก่วนเจคุณรู้ได้ยังไงว่าเธอยังไม่ไป เจียนเย่กล่าวสั้นๆผมได้ยินเสียงของเธอถึงแม้ว่าเธอจะเคลื่อนไหวเบามากแต่เสียงการไหลของอากาศไม่ถูกต้อง เทียนเทียนตกลงแล้วใครกันแน่ที่เป็นสัตว์ประหลาดหวังไก่วนเจคุณเป็นมนุษย์จริงๆเหรอ เจียนเย่เปิดประตูทันทีเขาดูนาฬิกาแล้วกล่าวว่าเหลือเวลาสิบเจ็ดนาทีต้องรีบทำ ทางเดินมืดจนแทบมองไม่เห็นทางข้างหน้าประตูห้องพักที่ปิดสนิทแต่ละบานมืดสนิทราวกับสุสานที่ปิดตายในคืนที่มืดมิดป้ายหมายเลขห้องเป็นสีแดงและเปล่งแสงเย็นเยือกออกมา เจียนเย่ได้สำรวจตำแหน่งของห้องเก็บเอกสารในตอนกลางวันแล้ว ทั้งสองรีบเดินไปตามทางเดินเสียงฝีเท้าดังก้องในพื้นที่ที่เงียบสงบเมื่อใกล้จะถึงห้องเก็บเอกสารในระยะทางไม่ถึงยี่สิบเมตรก็มีเสียงการคลานของของเหลวเหนียวหนืดคล้ายน้ำดังขึ้นอีกครั้งจากทางเดินบันไดที่อยู่ไม่ไกล ไม่เพียงเท่านั้นความเร็วของคู่ต่อสู้ก็เร็วมากเหมือนกำลังคลานอยู่บนผนังและกำลังเดินมาที่ทางเดิน เทียนเทียนได้ยินเสียงแล้วขนหัวลุกทันทีเธอสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดอย่างไร้เสียงหวางไก่วนเจียเธอมาแล้ว เจียนเย่ก็ได้ยินเช่นกัน เขาหยุดเท้าทันทีในระยะทางนี้พวกเขาไปถึงห้องเก็บเอกสารและมีเวลาพอที่จะงัดแงะกุญแจไม่พอแล้วตอนนี้วิ่งกลับก็ไม่ทันแล้วจะต้องถูกตามทันอย่างแน่นอนการใช้การเทเลพอร์ตของเทียนเทียนหนีอาจจะเป็นวิธีหนึ่งแต่ถ้าพลาดโอกาสนี้ไปก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีใบคำร้องมาที่โรงพยาบาลทางใต้อีก เขามีลางสังหรณ์ที่รุนแรงว่าถ้าพลาดครั้งนี้เบาะแสทั้งหมดก็จะขาดหายไป ร่างกายของเทียนเทียนสั่นเทาด้วยความกลัว เธอหันกลับไปทำปากใบ้กับเจียนเย่ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอมาแล้ว เสียงการคลานที่เหนียวเหนอะหนะเข้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ อากาศเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นคาวเหมือนอาหารทะเล ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดกรีดร้อง ยังไม่วิ่งอีกเหรอ อยากตายแล้วเหรออา ผู้ดำเนินรายการลังเลอะไรอยู่ คราวนี้ตายจริงแน่ๆ เจียนเย่ขมวดคิ้วแน่นเมื่อเขากำลังจะเปิดปากพูดทันใดนั้นก็มีแสงสว่างที่ไม่ทราบที่มาปรากฏขึ้น จากนั้นก็มีเสียงฝีเท้าของคนปรากฏขึ้นด้านหลังคนทั้งสอง เขาคว้าแขนของคนทั้งสองไว้แล้วพูดอย่างรวดเร็ว เร็วเข้ามากับฉัน เทียนเทียนและเจียนเย่หันกลับไปพร้อมกัน เมื่อเห็นใบหน้าของคนผู้นั้นภายใต้แสงสว่างที่ริบหรี่ ทั้งสองก็เบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง